ทุกคนของชิ้นนี้มัน bug และยังสามารถรับได้อยู่นะคะ และเป็นของฟรีด้วยจริงๆเขา resale ไปแล้วแต่ยังสามารถรับฟรีได้อยู่แจก 10,000 ชิ้น และชิ้นที่ 2 นะคะ จะเป็นมงกุฎเด้งดึงน้องอะโวคาโดน้ำผลไม้นั่นเอง ของชิ้นนี้แจก 1,500 ค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์พร้อมกับอธิบายน้องๆฟังนะคะ ว่ามัน bug ยังไงถึงจะได้ของ สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องเข้ามา login วันแรกก่อนนะคะ และอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้เนี่ยน้องๆมากดคำว่า redeem นะคะ กดครั้งแรกเนี่ยน้องๆจะได้ไอติมค่ะ และหากน้องๆกดครั้งที่2เนี่ยน้องๆจะได้มงกุฎนะคะหูบอกเลยว่าพี่แป้งก็งงเหมือนกันเพราะวันนี้เมื่อเช้าพี่แป้งเข้ามากดไปแล้วรอบหนึ่งได้ไอติม กดอีกครั้งที่2พี่แป้งก็ได้มงกุฎมา บอกเลยว่ามัน bug ค่ะน้องๆจริงๆของที่เป็นไอติมเนี่ยมันแจกมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ของมันยังไม่หมดเลย ของเหลืออีกตั้ง 7,000 ชิ้นค่ะทุกคน ซึ่งหากใครนะคะดูคลิปพี่แป้งนะคะ แล้วมา login 2 วันน้องๆได้ของฟรี 2 ชิ้นในวันเดียวเลย